โอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม มิสเตอร์จับนะครับ วันนี้เราจะมา สอนการที่สำหรับหลายคนที่แบบเข้า Google Play Store นะครับ หรือGoogle Play ที่รู้จักกัน Google Play หรือ Play Store นะครับ ที่แบบ เข้าไปดาวน์โหลดแอปแล้วมันแสดงว่าอะไรข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาดนะครับ หรือ Error 927 อะไรแบบนี้ Error 927 นะครับ คือ ให้ท่านตรวจสอบก่อนว่ามีการเชื่อมต่อ หรือแบบอะไรนะ มีการเชื่อมต่อไหมนะครับ ผม หากถ้ามีแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ให้คุณ ยังไงอะให้คุณ ลองปิดอุปกรณ์แล้วก็เปิดอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ลองเข้าไป Store ดูหากยังไม่ได้อีกนะครับ ให้อัปเดต เวลาเอ้ยให้อัปเดตวันที่และเวลาในอุปกรณ์ของท่านนะครับอันดับแรก นะครับเปิดการตั้งค่าเลยนะครับ ผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ที่การตั้งค่าแล้วก็ เลือก กำหนดเวลาไม่ใช่เวลาและวันที่นะครับผมกดเข้าไปเลย จากนั้นคุณจะเห็นเวลาและวันที่อัตโนมัตินะครับ ทำให้คุณปิดไปก่อน แล้วก็เวลาอัตโนมัติก็ต้องปิดไปนะครับสองอันนี้นะครับ ให้เวลาไม่ถูกต้องนะครับ ผม เวลาไม่ถูกต้องนะครับ เปลี่ยนเป็นเวลาอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยว เป็นตอนนี้เอาเป็น 3 ทุ่มอ่ะโอเคมา จากนั้นก็กดออกมาที่หน้าโฮมนะครับ แล้วก็ปิดไป ปิดใหม่ จากนั้นเข้าการตั้งค่านะครับ เข้าการตั้งค่าอีกรอบนึง นะแล้วก็เข้าไปที่ เวลาและวันที่ แล้วก็เอาให้เป็นใช้เวลาอัตโนมัติ แล้วก็ขีดเวลาอัตโนมัติเช่นเดิมนะครับ มันก็จะ ถ้ามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ลองเข้าไปดู หากยังไม่ได้นะครับ ให้ล้าง cache ข้อมูลนะครับ โดยการ เอาไปที่หน้าหลักกันก่อนล้าง cache ข้อมูลนะครับ cache ของแอปพลิเคชัน Google Play Store นะฮะ ก็อันนี้ Play Store นะครับ กดค้างที่แอปนี้แล้วก็ลากมาที่ข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับผม ปั๊บจากนั้นเดี๋ยวเรามันกันแป๊บหนึ่งนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะก็ ล้างข้อมูลนะครับ ผมก็กดไปครั้งหนึ่ง ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังคงประสบปัญหาอยู่นะครับ ก็ถือว่าไหนยังแปลกๆอยู่นะ จากนั้น นะให้ถอนการติดตั้งการอัปเดตนะหากคุณยังไม่ได้นะให้ถอนการติดตั้งการอัปเดตนะครับ ต่อมาเรามาดูหากที่ยังไม่ได้หากทำอะไรที่ยังไม่ได้อีก ให้ติดตั้งและอัปเดตระบบนะครับ เปิดการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ผมเปิดการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ก็เลือก ไหนวะเลือกตรงไหนเนี่ย เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ หากเช็คอัปเดตแล้วมันยังไม่มีให้อัปเดตมันก็ วิธีต่อไปนะครับนั่นก็คือตรวจสอบ ว่าดาวน์โหลด Messenger เปิดอยู่นะครับ ผมก็ให้เปิดแอปการตั้งค่าหลักของอุปกรณ์นะครับ เปิดแอปการตั้งค่าหลักของอุปกรณ์ ดาวน์โหลด Messenger นะครับ ตัว นะครับให้ ทำการ ล้างข้อมูลไปรอบหนึ่งนะครับก็ หากยังไม่ได้อีกนะ เราแก้กันมาเยอะแล้วนะ หาก ไม่ได้อีกนะครับผมจากนั้นให้การตรวจสอบพื้นที่เก็บข้อมูลเหลืออยู่ในอุปกรณ์ของคุณเยอะหรือเปล่านะครับ โดยการเดี๋ยว ตรวจสอบว่า แอปพลิเคชันของคุณเหลือเยอะแค่ไหนโดยการเข้าไปที่การตั้งค่า นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ ไม่ใช่กดผิด โอเคแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ก็นี่นะครับตอนนี้ของผมเหลืออยู่240เมกะบิตนะครับเมกะไบต์พูดผิด แล้วก็มาดูที่การ์ด SD เหลืออยู่ 0.91 กิกะไบต์นะครับผมก็901 910เมกะไบต์นั่นแหละ ต่อมาถ้าดูที่เก็บข้อมูลก็ได้นะครับดูที่นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่240เมกะไบต์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 0.91 กิกะไบต์นะครับผม <coughs> นะแล้วก็ หากยังไม่ได้อีกนั้นก็ ไม่มีวิธีแก้แล้วนะครับก็ลองไปรีสตาร์ทเครื่องดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ก็หมดปัญญาจริงนี่ก็หมดปัญญาจริงก็ลองไปให้ ทางร้านเขาดูนะครับว่าทำไมถึงดาวน์โหลดไม่ได้ แล้วก็ อาจจะมีบอกว่าอย่างเช่น นะ หากที่ยังไม่ได้จริงๆก็ให้ลองลบ แอปพลิเคชันบางแอปให้ความจำเนี่ยมันเหลือเยอะเยอะเยอะเกินกว่าที่กำหนดนะครับ เพราะว่า บางแอปพลิเคชันนี่คือ มันกินเยอะกว่าที่เราคิดนะครับ ก็เหมือนที่เราดูในอะไรนะ แอปอะไรนะแอปอะไรดีคุณยกตัวอย่างสิ Cookie Run อย่างนี้อะ ขนาด 30 หรือ 40 กว่าๆนะครับ ตอนเราโหลดมา แต่ว่าเราไปโหลดหน้าเกมอีก ก็ 200 300หน่อยนะครับ ก็ แต่บางแอปพลิเคชันนะครับ ก็ผมอันนี้ก็บอกไม่ได้จริงๆว่าแอปพลิเคชันมีอะไร บ้างนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับผม of King นะก็ คอมเมนต์ไว้ด้วย แล้วก็มาเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับผมตอนนี้พันธมิตรผมไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย นี่ก็ขอพูดถึงเรื่องเกม รีวิวเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็ผมที่รับชมและติดตามกันมาจนถึงวันนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านใดที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนเรื่อยไปนะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปกันเลยทีเดียวนะฮะก็ แม้จะถึง 400 Subscribe แล้วก็อย่าบอกว่าทำคลิปนี้เข้าไปนะครับ unsub กันหมดเลย <laughs> ไม่เอานะครับ ก็ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะฮะ ก็โอ้โหทำอีกนานนะครับจนกว่าจะแก่จะเฒ่านะผมว่า โอ้โห30ผมว่า เขาจะเลิกทำ คงจะ คุยกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จากกันไปเพียงเท่านี้แหละ เจอกันบ่อยก็ไม่มีเน็ตอัพมันเยอะ ใช่ อย่างนี้คืออัพช้าด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมาไม่ตรงกันเวลาเป็นบางครั้งนะครับ ก็ขอเปลี่ยนการอัพเวลาใหม่เป็น 18 นาฬิกานะครับ ถ้า 18 นาฬิกาแล้วยังไม่มีก็รอถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ้า 1 ทุ่มครึ่งยังไม่มีอีกคือวันนั้นไม่ได้อัพคลิปเลย นะครับ ก็จะอัพอยู่2ช่วงนี้ หรืออัพก่อนนั้น ครับ บางวันที่แบบว่างๆจริงๆนะครับ แบบ channel มันเงียบมากไปก็จะอัพให้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เสียดายแล้วครับคลิปเนี่ย ก็อัพไปเยอะแต่ยังไม่ปล่อย <laughs> อัพไปเยอะแต่ยังไม่ปล่อยไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปวันไหน ไปพรุ่งนี้แหละผมว่า บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คลิปถัดไปนะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ หากท่านใดยังไม่ได้ผมว่า ผมมีวิธีแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปที่กดค้างที่ Play Store นะครับ จากนั้นข้อมูลแอปพลิเคชัน แล้วหลังจากนั้นถอนการติดตั้งอัปเดตนะครับ ก็เพียงเท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำไม่ได้อีกผมว่าจนปัญญาจริงๆนะครับ ผมไม่รู้วิธีเล่นเหมือนกันทีนี้ทำไม่ได้อีกนะครับ บ๊ายบายกันครับ เจอกันวัน ที่บอกไปนั่นแหละครับ บ๊ายบาย